อบแรกคุณถีบไม่ถึง อาจจะต้องเอารูปนักคอมไปแปะ
เราจะไม่ละลานใครเท่านั้นนะ
อะไรนะอะไรนะ
แรงไปไม่เอา
ฮะ
ผู้หลักผู้ใหญ่ไปถีบเขาได้ยังไง
เดี๋ยวแป๊บนึงอะไรอะไรอะไรก๊อฟ อะไรอ่ะ ขอโทษครับพี่
แม่งเอ้ยมีเรื่องกันเองอีกแล้ว
ก็บอกแล้วว่าไอ้พวกเนี้ยพวกเพิ่งออกจากคุกมาก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละ มึงก็เนี่ย เราก็ไม่กล้าต่อกรกับมันด้วยอ่ะมาเอาลองเอารูปนักคอมแปะดูไหมอาจจะถีบแรงขึ้น
ไม่เอา
เฮ้ย เฮ้ย กอดกันแน่นขนาดเนี้ยไม่โดนมั่งเหรอ ไม่โดน
โดนหรือเปล่าครับ
โดนอะไรโดน
นั่นแหละ โดนเข่าโดนเข่าโดนไหมโดนไหม
ผมเก็บไปไว้ข้างหลังแล้ว
อ๋อโอเค